ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลอง เรามาดูนะคะ ว่าเราได้ปลูกถั่วเขียวเป็นอย่างไรบ้าง ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ มาดูกิจกรรมที่ครูได้ทำการทดลอง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาทำการปลูกถั่วเขียวนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการทดลองในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ การเจริญเติบโตของถั่วเขียว ซึ่งเราจะทำการปลูกไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการทดลองในหน่วยที่2ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการปลูกอย่างไรนะคะ ค่ะ นักเรียนได้รับถั่วเขียวนะคะ ที่คุณครูให้นะคะคนละ20 เมล็ดนะคะ แต่ให้นักเรียนนำเมล็ดถั่วเขียว 8 เมล็ดนะคะ แช่ทิ้งน้ำไว้ 1 คืนนะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนก็นำมา 8 เมล็ดแล้วแช่ทิ้งน้ำไว้ 1 คืนนะคะสำหรับเมล็ดถั่วเขียวที่เหลือนักเรียนเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะได้ทำการทดลองอยู่นะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนำถั่วเขียวแช่ไว้ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เมล็ดจะมีรากงอกออกมานะคะ
ค่ะนักเรียนหลังจากผ่านพ้นไป1คืนนะคะ ตื่นเช้ามาเราจะสังเกตเห็นว่าถั่วเขียวได้งอกออกมาแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่างอกออกมามีอะไรที่งอกออกมาบ้าง นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีรากออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปลูกถั่วเขียวกันเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำเมล็ดถั่วเขียวมาเพาะในถุงนะคะจำนวน 4 ใบ ใบละ 2 เมล็ดนะคะ เขียนหมายเลขกำกับถุงแต่ละใบด้วยนะคะ
หลังจากที่นักเรียนเตรียมถั่วเขียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำถุงหรือกระถางก็ได้นะคะ 4 ถุงนะคะ แล้วเจาะรูประมาณ 2-3 รูค่ะ พอเจาะรูเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมดินใส่ถุงทั้ง4ถุงนะคะ เมื่อ ค่ะนักเรียนเมื่อเราเตรียมดินครบ4ถุงแล้วนะคะ เราก็จะนำ ถั่วเขียวที่เราแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะคะ มาปลูก นะคะ ปลูกถุงละ2เมล็ดนะคะ ปลูกเลย
ค่ะหลังจากนั้นนะคะ นักเรียนได้ปลูกถั่วเขียว จำนวน 4 ถุง ถุงละ 2 เมล็ดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูแลรดน้ำทุกวันนะคะ วางบริเวณที่มีแสงแดด นะคะ พอนักเรียนปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าถั่วเขียวได้มีการ เจริญเติบโตแล้วนะคะค่ะหลังจากนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เราจะเอาไว้ทำการทดลอง ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูผลงานการปลูกถั่วเขียวของนักเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ วิธีทำการทดลองแบ่งกลุ่ม แต่เราไม่สามารถแบ่งกลุ่มได้อยู่ในช่วงที่เราเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ครูจึงให้นักเรียนได้ทำการปลูกถั่วเขียว เมื่อนักเรียนปลูกถั่วเขียว มีขนาดต้นถั่วเขียวสูง 5 เซนติเมตร หลังจากนั้นครูก็ให้นักเรียนนำต้นถั่วเขียวทั้ง 4 ถุงมาทำการทดลองดังนี้ กระถางใบที่ 1 รดน้ำทุกวันคือได้รับน้ำ วางไว้ที่แสงแดด ได้รับแสงแดด ได้รับอากาศ จะสังเกตว่ากระถางใบที่ 1 ได้รับทั้ง 3 อย่าง ต่อไปกระถางใบที่ 2 ไม่รดน้ำ ได้รับแสง ได้รับแสง ได้รับอากาศ ได้รับเพียง 2 อย่าง กระถางใบที่ 3 รดน้ำ อยู่ในกล่องทึบคือไม่ได้รับแสง ได้รับอากาศ ได้รับ 2 อย่าง กระถางใบที่ 4 รดน้ำ ใส่ในถุงพลาสติกคือไม่ได้รับอากาศ แต่ได้รับแสง แสดงว่าได้รับ 2 อย่าง เรามาดูนะคะ กระถางใบที่ 1 รดน้ำทุกวัน แสงแดดส่องถึงได้รับอากาศ ได้รับ3 อย่าง กระถางใบที่ 2 ไม่รดน้ำ ได้รับแสง ได้รับอากาศ ได้รับเพียง 2 อย่างนะคะ กระถางใบที่ 3 รดน้ำทุกวัน อยู่ในกล่องทึบคือไม่ได้รับแสง ได้รับอากาศ อันนี้ได้รับ 2 อย่าง กระถางใบที่ 4 รดน้ำ ใส่ในถุงคือไม่ได้รับอากาศ แต่แสงทองส่องถึงได้รับ 2 อย่าง นักเรียนมาดูนะคะ เขาบอกว่าหมายเหตุปริมาณน้ำที่รดต้นในกระถางที่ 1 3 และ 4 ต้องเท่ากันนะคะ คือตัวแปรควบคุม นักเรียนมาดูคำถามก่อนทำกิจกรรม อันนี้นะคำถามก่อนทำกิจกรรม ปัญหาที่เราอยากรู้คือปัจจัยใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืช อันนี้นะคะติ๊กเลย ต่อไปข้อ 2 ตัวแปรต้นคือสิ่งที่แตกต่าง ในการทดลองนี้เราจัดอะไรให้แตกต่างคือเราจะน้ำให้แตกต่าง โดยกระถางใบ ที่ 2 ไม่ได้รับน้ำ แสงจัดแสงให้แตกต่างคือกระถางใบที่ 3 ไม่ได้รับแสง และอากาศจัดให้แตกต่างคือ อากาศในกระถางใบที่ 4 จะไม่ได้รับอากาศนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ตัวแปรตามคือ เราอยากทราบผลการเจริญเติบโตของพืช ข้อที่ 4 ตัวแปรควบคุม ของการทดลองนี้คืออะไร สิ่งที่เราควบคุม ให้เหมือนกันทั้ง 4 กระถางคือดิน ดินเหมือนกันทั้ง 4 กระถางและชนิดของพืชนั่นก็คือ ถั่วเขียวที่เหมือนกันทั้ง 4 กระถางค่ะ ค่ะนักเรียนมาดู ข้อที่ 1 คือกระถางที่ 1 กระถางที่ 1 แผนภูมิแท่งการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียวที่รดน้ำมีแสงแดดส่องถึงและได้รับอากาศ มี 3 อย่างคือน้ำ แสง อากาศ กระถางใบที่ 2 นักเรียนมาดู แผนภูมิแท่งแสดงการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียวที่ไม่ได้รับน้ำ ได้รับแสง ได้รับอากาศ คือได้รับ 2 อย่าง แสง กับอากาศ กระถางใบที่ 3 นักเรียนดูค่ะ รดน้ำ ไม่ได้รับแสง ได้รับอากาศ ได้รับ 2 อย่างคือ น้ำ กับอากาศ กระถางใบที่ 4 ได้รับน้ำ รัดปากถุงคือไม่ได้รับอากาศ ได้รับแสง ได้รับน้ำ ได้รับแสง อันนี้ได้รับ 2 อย่าง นักเรียนมาดูนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้ทดลอง และทำกิจกรรมนี้แล้ว นักเรียนได้อย่างไร ซึ่งคุณครูได้เอาของเด็กหญิงวรสามา เป็นตัวอย่างให้เราได้ดูนะคะ ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่าอะไรคะ กระถางใบที่1เจริญเติบโตเรื่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ กระถางใบที่2เจริญเติบโตแล้วก็พืชก็ตายในที่สุด กระถางใบที่3เจริญเติบโตแล้วก็ตายในที่สุด กระถางใบที่4เจริญเติบโตและตายในที่สุด เราจะสังเกตเห็นว่า กระถางใบที่1เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากได้รับน้ำ แสง อากาศใช่ไหมคะ ได้รับน้ำแสงอากาศครบเลย กระถางใบที่2ได้แสงกับอากาศก็ตาย กระถางใบที่3ได้รับน้ำกับอากาศก็ตาย กระถางใบที่4ได้รับน้ำกับแสงก็ตาย แสดงว่าปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชต้องมีน้ำ มีแสง มีอากาศ พืชถึงจะมีการเจริญเติบโต นักเรียนมาดูนะคะ วันนี้ เราจะทำคำถามหลังกิจกรรม คือเราจะมาวาดรูปกันนะคะ ในกระถางทั้ง4กระถางเมื่อเปรียบเทียบเวลาที่ผ่านไป ข้อที่1รดน้ำทุกวันได้รับแสง สิ่งที่เกิดขึ้น ต้นถั่วเขียวมีลักษณะอย่างไร นักเรียนก็วาดภาพไปเลยค่ะ ต้นถั่วเขียวก็มีการเจริญเติบโต มีใบ กระถางใบที่2ไม่รดน้ำ แสงส่องถึง ไม่รดน้ำ ก็จะแห้งเหี่ยว ใช่ไหมคะ ก็ ต้นก็จะแห้งเหี่ยว ไม่เจริญเติบโตก็จะเริ่มตาย ต่อมารดน้ำทุกวันใช้กล่องทึบ พอใช้กล่องทึบใช่ไหมคะ เราใช้กล่องทึบนะคะ พืชก็จะเริ่มตายลงไปนะคะ สีซีดเพราะไม่มีการสังเคราะห์แสง ก็จะมีสีขาว เป็นสีขาวซีด สีขาวซีดเลย ต่อไปกระถาง ใบที่4รดน้ำใส่ถุงพลาสติก แสงแดดส่องถึง ก็ตายเหมือนกันนะคะ ก็จะแห้งเหี่ยวตายลงไป ตายลงไปในที่สุด ดูนะคะ ดูตัวอย่าง รูปภาพ กระถางใบที่2ยังเห็นเจริญเติบโต กระถางใบที่3ก็แห้งเหี่ยวและตาย กระถางใบที่4ตายไปเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็น ว่ากระถางที่ ยังอยู่รอดนั่นก็คือกระถางที่1เพราะได้รับ น้ำ ได้รับแสง ได้รับอากาศ คำถามข้อที่ 2 นำตัวเลขหน้าคำตอบเขียนในช่องว่างให้ถูกต้อง กระถางใบที่ 1 ครูบอกแล้วกระถางใบที่ 1 ได้รับอะไรบ้างคะ เมื่อสักครู่ได้รับน้ำ แสง อากาศ ได้รับ 3 อย่าง กระถางใบที่ 2 ได้รับแสง ได้รับอากาศ แต่ไม่ได้รับน้ำ กระถางใบที่ 3 ได้รับน้ำ ไม่ได้รับแสง แต่ได้รับอากาศ กระถางใบที่ 4 ที่เราทำการทดลองได้รับน้ำ ไม่ได้รับอากาศ แต่ได้รับแสง ข้อที่ 2.1 บอกว่า ต้นถั่วเขียวกระถางใดเจริญเติบโตได้ดีที่สุด กระถางใดคะเจริญเติบโตได้ดีที่สุด คือกระถางที่ได้รับน้ำแสงและอากาศคือกระถางที่ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2.2 ต้นถั่วเขียวกระถางใดไม่ได้รับแสง อันนี้ได้รับแสง อันนี้มีแสง กระถางที่ไม่มีแสงนั่นก็คือใบที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไป 2.3 ต้นถั่วเขียวกระถางใดไม่ได้รับอากาศเพิ่ม ใบที่ 1 มีอากาศ ใบที่ 2 มีอากาศ ใบที่ 3 มีอากาศ ใบที่ 4 ไม่มีอากาศนั่นเองค่ะ 2.4 ต้นถั่วเขียวกระถางใดไม่ได้รับน้ำ ใบที่ 1 ได้รับน้ำ ใบที่ 2 ไม่มีน้ำ คือกระถางใบที่ 2 นะคะ ไม่ได้รับน้ำ 2.5 ต้นถั่วเขียวกระถางใดได้รับน้ำและแสงเพียงพอ ได้รับน้ำและแสงเพียงพอ คือกระถางใบใดคะ กระถางใบที่ 2 ได้รับน้ำ ได้รับแสง และกระถางใบที่ 4 ด้วยนะคะ ได้รับน้ำและแสงเพียงพอ ใบที่ 2 และใบที่ 4 ข้อที่ 3 สรุปผลการทดลองปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช เราทราบแล้วว่าปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืช ที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตถั่วเขียวไม่ตายในกระถางใบที่ 1 คือ กระถางที่ได้รับน้ำ ได้รับอากาศ และได้รับแสง นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ถ้าพบต้นไม้เริ่มมีใบสีเหลือง ลำตัวเหี่ยวแห้ง ลำต้นเหี่ยวแห้ง และในดินกระถางแห้ง นักเรียนควรจะดูแลอย่างไร คืออะไรคะ รดน้ำ นั่นก็คือรดน้ำทุกวัน วางที่มีแสง มีน้ำ มีแสง ได้รับอากาศ สรุปการทำกิจกรรมได้ว่าปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของพืชคือมีดิน มีอุณหภูมิ มีน้ำ มีแสง มีอากาศนะคะ ค่ะ นักเรียนอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านเพิ่มเติมในหนังสือได้ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะให้นักเรียนอ่านหน้านี้นะคะ หน้านี้ และหน้า 46 เมื่อกี้และหน้า 47 หน้านี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนอ่านให้ครูฟังนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ